เป็น
สวัสดีครับ อ่ะตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้า ลงภาคใต้นะครับแต่เรามาทำพอดีมาเจอ รถไฟฟ้านะครับ
เหมือนหนอนเลย
เอ่อเหมือนหนอนเลยครับอ่าไม่ได้เข้ามาในกลางเมือง หลายปี บ้านนอกเข้าเมืองผมเนี่ย ก็เลยอยากถ่ายทำบรรยากาศ ให้กับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดได้ได้ชมกัน เอ่อ เหมือนมดครับเหมือนมดเหมือนหนอนเลยครับอ่ารถในกรุงเทพตอนนี้ สาครเหนือ อ่าก็ทักทายกันครับพี่น้อง อีสานที่มาทำงาน ที่กรุงเทพ ตอนนี้ก็กำลัง ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอีกสองเดือนก็กลับไปแล้วสงกรานต์ อ่าเมษา
เป็นห่วงพี่น้องเด้อ
ดูครับ โอ้นะครับมันอลังการเนาะเมืองหลวงเนาะ อ่า อย่างผมเนี่ยอ่าเป็นคนบ้านนอกคอกนามาเข้ากรุงเนี่ยไม่อยู่อยู่อยู่ไม่ได้ เพราะผมชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับที่ อ่ามาทำมาหากินที่กรุงเทพ ดูครับ ดูแต่ละคนแต่ละอาชีพ มีการขับแก๊ปมั่งส่งขายของเก่ามั่ง มีการขับรถแท็กซี่โอ้
พี่น้องอีสาน
เออพี่น้องอีสานทั้งนั้นเลย นะครับอ่าอะไรครับนี่ด่านโอ้ มาอีกปั๊บก็เจอเจ้าหน้าที่แหละครับเจอด่าน นะครับโอ้ เออไม่เป็นไรครับพี่คอยคุยกันคนเราคนไทยด้วยกัน ช่วงนี้ยุคข้าวยากหมากแพงอะไรก็ อ่า นิดๆหน่อยๆก็ให้อภัยกันครับ นะ ไปได้ครับอืมตอนนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำหน้าที่ของ ตัวเองอ่ะปกป้อง ปกปักรักษา กฎหมายบ้านเมือง คนที่ขับรถก็ระมัดระวังครับ ขับไปก็ให้ มีสติมี ความเป็นคุณธรรม จริยธรรม เนี่ยผมก็ ใกล้ถึง
พระรามสอง
พระรามสองแล้วนะครับมุ่งหน้าลงภาคใต้
เยี่ยมชาวสวนทุเรียนนะ
เยี่ยมไปเยี่ยมชม พี่น้องสวนทุเรียนที่อยู่ภาคใต้ครับพี่น้องดูในคลิป ดูใน เฟซบุ๊ก อยู่ในเพจของผมอ่ะดูการ อ่า ลงพื้นที่แต่ละพื้นที่ อ่าผมอยากลงไปสัมผัสด้วยตัวเองให้พี่น้องได้ได้รู้ อ่าไปดูการทำทุเรียนเขาเป็นยังไง อ่าอ่าผู้ประสบความสำเร็จที่เขาทำมา หลายปี นะครับ เราก็อยากเอามาพัฒนาทำที่ภาคอีสานบ้านเกิดเมืองนอนของเราให้กับพี่น้องอีสานได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ
ได้รับการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์หยกทอง
เออ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็มีผู้ ใหญ่ที่ เห็นปัญหาเกี่ยวกับ ทางอีสานบ้านเราการปลูกทุเรียนนะครับ ก็เลยมี ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เป็น ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของการผลิตที่ ทุกท่านไม่เคยเห็นและก็ไม่เคยขายที่ไหนครับเพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย เป็นผลิตภัณฑ์หยกทองเป็นที่ไปที่มาของผลิตภัณฑ์ที่ อาจจะออกสู่พี่น้อง ทั่วประเทศ เร็วๆนี้นะครับ พี่น้องสวนทุเรียนทุกท่านก็ติดตามเพจ กับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอีสานทุกจังหวัด ทุกทั่วประเทศครับ ผมจะมีคลิปในการทำทุเรียนไปสัมภาษณ์กับ นายหัวไปสัมภาษณ์กับทาง เจ้าของต้นเจ้าของสวนที่เขาทำมาประสบความสำเร็จบ้างประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนยังไง แก้ปัญหาต่างๆพี่น้องก็ ติดตามคลิปติดตาม เพจของผมได้ ผมจะถ่ายแล้วก็เอาลงในเพจพี่น้องก็มาดูได้ว่า มันจะมีทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ ปัญหาทุเรียนเบื้องต้นการดูแลเบื้องต้นการ แต่งกิ่งการปลูก
ปลูก ปลูก
ปลูกยังไงให้โตเร็วปลูกยังไงให้ไม่ตาย มั่งเดี๋ยวพี่น้องจะได้ชมกัน นะครับ คลิปก็จะห้านาทีแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิป เพียงเท่านี้ครับมีอัปเดตใหม่ๆขึ้นเดี๋ยวพี่น้องชมใน ช่องของ เอ วัน Channel ดี เจ ป๋องแป๋งได้ครับขอบคุณครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ